โซนี่อยากร่วม นะ อยากร่วมอ่ะ
คือแบบพอเขารู้อ้าวแล้วเขาอู้แล้วก็ อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เอา คนนี้ใครอีกใครอีกเร็ว
เอ้ามันปิดไม่ได้วะ
อุ้ยหน้าเล็กอ่ะ หน้าเละอ่ะ
หน้าเละ
หน้าเละ
ไม่รู้ว่าฉันนี่เธอ
เพลงนี้เป็นไง
หรือว่าสุขใจ น้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหนเป็นเพราะฉันเสียใจ หรือเป็นเพราะฉันชื่นชม
หน้าใหญ่มาก
ที่ได้เห็นเธอกับเขารักกันขนาดนี้
หน้าวงกลมเลย
เหมือนกันเลยพี่ถาม
ยินดีที่เห็นเธอสุขสม มากกว่าที่กูรู้สึก
โอ้โหเดวิด หน้าใหญ่
ต้องแบบเพลงแบบ
แต่ก่อนก็หน้า
ตอนหลังอะมันสูงกว่าเดิมอีกครึ่งนึงอะ
ไม่รู้ว่าฉันนี่เธอหรือว่าสุขใจ น้ำตาที่ไหลนั้นมันไหลมาจากไหน เสียใจ หรือเป็นเพราะฉันชื่นชม
เอาเพลงอะไรก็ได้สูงสูง เอาเสียง
อ่ะเร็วๆมา
เดี๋ยวเอา by myself มาใหม่3 4
ไปนี่ ฉีดลดกรามเลเซอร์ทำจมูกกรีดตาทำคิ้วผ่าปาก
โอ้ยมันยังไม่ โอ้ไม่ใส่ใจอ่ะ
แบบตกใจเราเลย
โอ้โหอะไร มา เริ่มบุญเบี้ยวนะ
ใครเอาอะไรอ่ะ
โอ้โห ไม่คือบอมเบย์กล้องไม่เคยนิ่ง
มันนิ่งเดี๋ยวเป็นคนถือเอง
มันไม่ไหวแล้วแบบ
ตัวนี้ถือนิ่ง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 
เอาแหลมมาเพลงไอ้ มีไหมอีกที่เพลงแบบสูง
อะไรวะที่มันสูงสูงเลยอ่ะ
มานิ่งนะ
อ้วน โอ้ย
ประมาณแต่ว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนกันหมดแต่ว่ามดไม่รู้นะ
นี่ไงมด
ไม่รู้
เหรอ นี่หมอน
แล้วอะไร
เออจริงๆ
ก็แบบว่า
เขาว่ากันนะ
ก็ อะไรวะ ก็ไอหญิงอะไอหญิงที่ มันก็มาเล่าให้ฟังว่าแบบเหมือนตอนที่เขากับมดอะเป็นแฟนกันอยู่ เออเขาก็คุยกับไอหญิง แล้วก็คุยแล้วก็คุยแล้วก็พูดว่าแบบว่าเฮ้ย เราชอบ เธอว่ะอะไรเงี้ย
ไม่แต่พี่ไม่คิดมากแต่พี่เอิร์ธอะเจ้าชู้มาก
รู้ได้ไง
สายตาเขา
อ๋อเอิร์ธนี่พูดถึงผมยาวใช่ไหม
ไม่เอิร์ธตาย
อันนี้พูดถึงคุณเอิร์ธผมยาว
เอ้าเหรอ
เพราะผมยาวเหมือนเลยนะพี่ไอ้ นี่แหละผู้ชายมันลายลึก
พี่ถึงเชื่อไง
ก็มีหลายแบบไงผู้ชาย
แต่คือเขาอาจจะไม่ได้ร้ายหรอกแต่เขาอาจจะแบบเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับเราจริง ๆ เลยตั้งแต่แรกอาจจะคิดว่าเป็นพี่น้องแล้วเขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีเข้าใจป่ะแต่เขาทำให้แบบผู้หญิงอ่ะ
รู้สึก
แบบรู้สึกผู้หญิงหลาย ๆ คนรู้สึก ก็เลยทำให้แบบ
เพราะเขาเป็นคน
ผู้หญิงพวกนั้นอะ
ดี friendly
แบบก็เลยคิดว่าแบบอกหักจากเขาอกหักจากเขาทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ยา
เพราะว่าก็มี
แล้วปัจจุบันมีปะ
ผู้หญิงอ่อนไหว
ปัจจุบันมีปะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
ผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนไหวไงใครอะไรนิดหน่อยก็
เพราะว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งอ่ะ เป็นผู้ชายเขาเรียนที่แบบเหมือนกันกับพี่เอิร์ธแล้ว ก็ถามเขาแบบเออรู้จักไหมเนี่ยเพราะเขาเป็นนักบาสเหมือนกันนักบาสของมหาลัยใช่ไหมเขารู้จักไหมเขาก็บอกว่า อ๋อ คนนั้นน่ะเหรอแบบหน้าหม้ออะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยจริงเหรอไม่ใช่
พูดถึงพี่เอิร์ธนะ
ใช่แบบ ที่ขับรถเล็กซัสใช่ไหมสีขาวใช่ไหม แบบหน้าหม้อแบบเคยมาจีบเพื่อนเขาอะไรเงี้ยแล้วก็พาเพื่อนเขาไปกินข้าวกินข้าวสุดท้ายก็จากไปเหมือนกันคือแบบทุกอย่างมาสไตล์เดียวกันกับที่เราเจอ
พี่เอิร์ธลายลึกมากอะหน้าอย่างนี้นะ เห็นไหมคิดเหมือนพี่เลยหน้าตาไม่ให้ดิ
หน้าดูเรียบร้อยมาก
เออไหนนี่ว่ากับมด
กับมดไหน
คนนี้แหละ
อ่ะน่ะ
อันน่ะ
อ้อม
อันน่ะ
นึกว่าอีกเอิร์ธนึงแต่อีกเอิร์ธนึงอ่ะออกสไตล์เจ้าชู้มาก
เอออันนั้นอะเออใต้อะเจ้าเล่ห์เลยแหละหน้าตา
แม่มากอะหน้าตา
แต่ว่าบ้านนี้มันไม่มีอะไรเว้ย
ไม่สายตาเขา
มองหน้าก็หัวเราะ
หน้าไม่ใช่
อะไร
รูปหน้าเขานะ
พี่รู้จักมันมาแบบเป็นปีแล้วไงแบบมันไม่มีอะไรหรอกนิสัยมันเด็กจะตายมันยังแบบ
เออยังรู้สึกว่าเอิร์ธอะ
เออมันเป็นเด็กเว้ย
เหมือนเวลาแสดงเวลาอะไรก็รู้สึกว่าเขายังเป็นเด็ก
เด็ก
มันเด็กมากอะ
จริงเหรอไม่รู้สึกว่าเออเด็กอะ
มันนั่งเป็นแงวเป็นแงว
มันขำๆอะนั่งๆแล้วก็หัวเราะหัวเราะอะไร
เออไม่รู้หัวเราะอะไร
หัวเราะเราด้วยนะหัวเราะอะไร
นั่นแหละ
ดังนั้นเราก็เลยไม่มีความรู้สึกอะไรใดๆจริงๆนะ
ก็แบบนิดๆอะแต่อาจจะรู้ว่าเป็นคนยังไง แต่ก็แบบไม่อะไรหรอกรู้แล้ว แต่มันก็แบบ นั่นไง
อย่ามาโกหกเรา คุณดูหัวเราะ
ดูหน้าก็รู้เรา
พี่แกก็เหมือนกัน อาจจะแบบ เริ่ม จุดใหม่ อีกรอบหนึ่ง
ผ่านไปเก่ามัน
ไม่รู้คือมัน มาคุยกันมาแบบ
ก็เริ่มแบบ
มันรู้นิสัยกันแบบ
นึกภาพเก่าๆย้อนกลับมาปะ
ไม่นึก
เหรอ
เพราะจำไม่ได้ คือมันเป็นการคุยที่แบบเราไม่เคยไปไหนมาไหนด้วยกันไม่เคยไปดูหนังไม่เคยอะไรเลย เป็นการคุยที่แบบ เออคุยแบบคุยโทร ไม่ได้คุยโทรศัพท์ด้วย คุยบีบี ปุ๊บ อืม
แต่ถ้าไม่ได้คุยเยอะไม่ได้ไปเจอกันเนี้ยก็ไม่เชิงว่าจีบปะ
ไม่เชิงแต่เขาทำอย่างนั้นกันทุกคนอ่ะ
อ๋อเหรอแล้วแต่สไตล์มั้ง
เขาชวนแต่ว่าไอ้เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าที่บ้านไม่ได้ปล่อย ก็เลยไม่ได้ไป ถ้าคนอื่นอ่ะไปแล้วไปหลายทีแล้ว แต่ว่า เออ
แต่แม่แกก็รู้ใช่ปะ
รู้
ก็เพิ่งรู้นึกว่ารู้จักพร้อมกันรู้จักกันพร้อมกัน
รู้จักมานานแล้ว คือรู้จักอะไอ้รู้จักนะรู้จักก่อนหน้าที่จะมาคุยกันอีกประมาณครึ่งปีเลยนะ
ทำไมรู้จักนะ
ก็เขาเรียนที่เดียวกันอ่ะ
เอแบบ
เปล่าเรียนร้องเพลง ตอนนั้น
ดูคนเนี้ย
โซนี่ทำมาโปมากอะ เนี่ยโอ้โหเนี่ยเป็นแท่งเลยเนี่ย โอ้โห อะไรไม่ใช่แล้วเหรอ ไม่
ความหมาย
โซนี่ไปตัดปีกออกอะ ดีเลยตัดแต่ปีกไม่ต้องเสริมแล้วมันโด่งแล้ว
แต่กับเธอ
ตัดปีกแบบให้มันเรียวลง
ฟังเพลงนี้
เราไม่มีใครดูออกนะจะไม่บอก ใช่ ของถังแบบ
เราต้องค่อยๆรู้
ของถังแบบของพี่มีแต่คนบอกมาถามว่าแบบไปทำมา มันเหมือนทำแบบ แต่มันเล็กอะมันไม่ค่อยเข้าหน้า ของถังเหรอแต่ของถังมันเล็ก
น้อยมากอ่ะ
มันจะ
มันจะมีท่อนจบตอนเคแบบจบดูดี
มันไม่โป๊ไงถ้าเกิดทำถ้าเกิดทำ
เท่านั้น ให้เธอเข้าใจ
เจ็บ
ความหมายแล้วใจจะได้มีกัน และกัน ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนานโอ้ดังในใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง
ปิดประตูด้วยครับยุงเข้าครับ
มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน และมีเสียงของ
นี่ซันนี่โชว์กันอีกแล้ว
ดูบนหัวสิลูก
หน้าตอนจบ
เอา
อ้าวคุณหนุ่ม
เป็นไงสบายดียัง
สลีปได้ไหมอ่ะ
สบายดีนะเอารวมๆกันก่อนลูกมา ใกล้ๆกันหน่อย
อะไรนะ
มาอยู่ใกล้ๆกันมาอยู่ใกล้ๆ
เดี๋ยววันนี้นะครับ อย่างที่รู้ๆกันก็คือเราจะมีการ sound check ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตเนาะ
นั่งนั่งนั่ง
นั่งลงนั่งลง ก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตเดี๋ยวพี่แนะนำก่อนนะครับ พี่ท่านนี้คือพี่โอ๊ตนะครับ เด็กๆที่ไปคัดเลือกรอบต่างๆ ต้องเจอพี่โอ๊ตแน่นอน พี่โอ๊ตเป็นหัวหน้าทีมของ Mr. Music นะครับ จะคอยดูแลภาคของดนตรีให้กับเด็กๆ ตั้งแต่เริ่มจนถึงจบซีซั่นเลยนะครับ
ก็เดี๋ยวคือเดี๋ยวพี่เล่าประมาณนี้ก่อนนะครับว่า ในการซ้อมครั้งนี้มันก็จะถอดแบบมาจากที่ทันเดอร์โดมเลยนะ ซึ่งใครที่ได้เป็น 12 คนตัวจริงอ่ะ เราก็จะ ใช้รูปแบบลักษณะการนี้ เดี๋ยวพี่จะให้ซ้อม คนละ 2 เที่ยว ตอนหนึ่งเพลง ทีเนี้ยมันต้องขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วนะ เราจะเดี๋ยวพี่จะ support เรื่องต่างๆอ่ะเช่นเสียงดังไม่ดังดนตรีไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ในเรื่องการที่ของเราร้องอ่ะต้องดูแลตัวเองกัน เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันในวันแรก เดี๋ยวจะให้ครูหนุ่ม ซึ่งทีม Mr. Music วันนี้เข้ามากันทั้งวงแหละแต่อาจจะเป็นชุดเล็กชุดกลางๆหน่อย ซึ่งเดี๋ยวพอเริ่มซ้อมไปเดี๋ยวเรา ก็ดูไปแล้วกัน แต่เราจะมาให้ดูใช่ไหม ให้ซ้อมทีละคน
ระหว่างที่ซ้อมนะลูกคนที่ยังไม่ได้ทานข้าวก็ทานไปด้วย เนาะแล้วก็เพื่อนจะได้มีสมาธิกับตอนที่เขาซ้อม วันนี้ครูอยากให้รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับวงให้ได้ พี่ๆใจดีทุกคน <laughs> นะครับแล้วเป็น backup มืออาชีพทุกคนด้วยทั้งนั้นเด็กๆจะได้มีโอกาสทำงานกับมืออาชีพจริงๆงั้นขอให้เก็บ ประสบการณ์ดีๆไว้2เที่ยวเนี่ยขอให้มีค่า เที่ยวแรกที่ครูจะให้ทำก็คือว่า ให้เราแบบเอามาเร็ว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 ครับ เร็วลูกมา เที่ยวแรกครูต้องการให้เด็กๆ concentrate กับวง สื่อสารกับวงให้ได้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีชิ้นไหนก็แล้ว แต่สื่อสารให้ได้ และมีปัญหาอะไรจะมีพี่เจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้นคนหนึ่งชื่อพี่เป้นะครับ ก็สื่อสารกับเขาได้เลย ส่วนเที่ยวที่2ครูจะดูเรื่องภาพรวมแล้วก็เรื่องร้องครูจะไม่ได้แนะนำเราเยอะแยะลูกเพราะว่าเราจะต้องเอาคลาสต่างๆที่เรียนมาใช้จริงแล้วเพราะของเราเพราะของครูเนี่ยเป็นภาคการทำงานจริงดังนั้นครูจะไม่มานั่งจี้ว่าเราจะต้องร้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เสียเวลา นะครับทั้งนั้นเราจะต้องเก็บจากคลาสต่างๆเนี่ยมา adapt ตอนนี้แหละ เนาะ พอจะ get ไหมครับ Get นะ แล้วก็หลักง่ายๆ ตอนที่ครูจะพาเราไป sound check เนี่ยครูก็จะบอก trick ง่ายๆ ในการร้องกับ band จริงๆ band มันมีหลายหลายประเภทหลายขนาดนะครับ อันนี้คือเป็นอีกแบบหนึ่งเป็น house band ซึ่งเราน่าจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีความคุ้นเคย เพราะว่าสถานที่เป็นของเราเองเนาะอะไรประมาณนั้น
ก็ทำเหมือนตอนซ้อมในนี้แหละครับ ไม่ต้องไปเกรงไม่ต้องไปอะไรมากมายหรอก
ใช่
ที่เวทีใหญ่อะเราจะตื่นเต้นยิ่งกว่านี้อีก อันนี้คือเหมือนจำลอง ก่อนที่จะลงสนามจริง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ นะ ทำดีที่สุด นะ
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้อยู่กับครูก่อน
โอเคไหม
ครูจะพาวอร์มเสียงแป๊บหนึ่ง
นะ
แล้วพอวอร์มเสียงเสร็จผู้หญิงจะแยก กลับไปห้องเดิมเตรียมทานอาหาร แล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่ๆเขามาเรียก ทีละคนนะครับ ไป sound check กันเข้าใจไหมลูก
น่าจะเป็นทีมอะแต่อาจจะเรียกไปทีละคน
เป็นทีมน่าจะเป็นทีมใช่
ไม่รู้ทีมไหนก่อนเดี๋ยวรอเขาเรียกแล้วกันนะ
เนาะโอเค
โชคดีนะ
ช่วงนี้ขอบคุณพี่โอ๊ตครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเค ครูถามนิดนึง แป๊บหนึ่งนะครับ ใครเคยร้องกับ band บ้าง เคยหมดแล้วเนาะ ทั้งนั้นสิ่งง่าย ๆ ในการที่เข้ากับ band ได้ เราจับอะไรก่อนอันดับแรก จังหวะใช่ไหมเออถ้างั้นอินให้ได้ วันนี้คนตีกลองคือพี่เมา พี่เมาสุดยอดมาก เล่นกับ AF มาหลายซีซั่นมากนะครับ แล้วก็รับรองเลยว่าแน่นปึก รวมทั้งแบบเป็น backup ศิลปินด้วย ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตแล้วก็ในอัลบั้มด้วยนะครับ เยอะมากดังนั้น อินกับ beat ให้ได้ ทุกเพลงมี beat เพียงแต่ว่าเราจะจับ beat ยังไงนึกออกปะครับ มีความหนักความเบาแค่ไหน อันที่สองหลังจากที่อินกับ beat และอินกับอะไรต่อ จับให้ได้คืออะไร
อารมณ์เพลง
อารมณ์ไหมหรอ จริงเหรอลูก
ไม่รู้
<laughs> เออ pitch ก่อน หาคนคนนี้เราเจอแล้วใช่ไหมเจอบ่อยด้วยคือใครครับ พี่ต้องจำพี่ต้องได้ไหมพี่ต้องก็จะมาเล่นคีย์บอร์ดให้เหมือนเดิม แล้วก็จะมีพี่ป้อมนะครับ มาเล่นเบส แล้วก็จะมีมือกีตาร์มาอีกนะครับถ้างั้นวันนี้คือครูขอให้เราสนุกกับจังหวะให้ได้ เพราะถ้าเกิดตอนเล่นสดสำคัญมากเลยนะลูกจังหวะเนี้ยคือทุกคนร้องสดจะเพี้ยนอยู่แล้ว เป็นธรรมชาติของคนถ้างั้นสิ่งที่ควรที่จะ ดึงไว้คือจังหวะ นะครับ อันนี้ครูขอไว้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยววอร์มเสียงกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปทานข้าวลุกเลย
โอเคครับ หนักเลย
ว่า
เราจะร้องเหมือนใน backing track เลยเหรอครับ
เดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวดนตรีจะเล่นสดใช่ไหมลูก เที่ยวแรกเราสามารถดูได้เลยว่า
ดีไซน์
แต่คือไม่ใช่คือสัดส่วนทุกอย่างเป็นเหมือน backing track นั่นแหละ เป๊ะเลยเพียงแต่ว่าสัดส่วนในการน้ำหนักอะไรเงี้ยเราดูจากดนตรีได้เลย ใช่เรา sub sound นะขนาดนั้นได้เลย ทำเป็นวงกลมเลยลูกมา หรือเป็น2แถวก็ได้แนวตอนลึกเนี่ย ตอนลึกเลยก็ได้ครับข้างละ12คนแล้ว ฝั่งหญิงฝั่งชายก็ได้ เป็นตอนลึกหันหน้าเข้าหากันลูกไม่ใช่หันหน้าเข้าหาครูหันหน้าเข้าหากันเอง ลึกไปอย่าให้น้ำลายชนกัน <laughs> เดี๋ยวน้ำเร็ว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 กระฉับกระเฉงนะครับ พอขึ้นไปเวทีใหญ่ต้อง active กว่านี้นะลูกมายืนหาวงงอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่าจะมีหลายส่วนมากที่ต้องทำงานร่วมกับเรางั้นต้องเร่งกว่านี้
คอมจังหวะทั้งเพลงเลยครับ
ก็ชนะเลิศไง <laughs> เอาเร็ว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  ขยับออกจาก ห่างกันอีกสักนิดนึงได้ไหมลูก เดี๋ยวน้ำลายมันพ่นใส่กัน เหยียบขึ้นมาหน่อยก็ได้ โหกระเป๋าใครเนี่ย ใหญ่ไปไหมเนี่ย <laughs> อันนี้กะอยู่3 เดือนเลยป่ะ โอเค ทุกอย่างเรียนมาแล้วว่าครูนั่งดู1อาทิตย์เนี่ยในคลาสไว้เขาก็สอนหมดแล้วครั้งแรกเราจะวอร์มเสียงง่ายสุดเราจะต้องวอร์มที่ ถูกไหมแต่ครูแนะนำนิดนึงอย่าเพิ่งปรับคีย์ เอาเป็นคีย์ตรงๆคีย์ปากเราเนี่ยเป็น mouth tone ธรรมดา แต่ขอนิดเดียวครูจะจับ beat อย่างนี้นะครับ สูด เก็บ เป่า get ไหมโอเคนะ1 2 3สูดเก็บ1 2 3ไป อย่าโดนกันนะ ดึงนิดนึงก็ได้ลูก ถ้าใครไม่ไปนะครับดึงมุมปากนิดนึงขึ้นไปนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวโอเคหยุด ทีนี้นะครับเงื่อนไขต่อนะครูจะให้เราร้องไปจนกว่าที่เราจะหมดจริงๆ ครูจะเรียกลมนี้ว่าลมเฮือกสุดท้าย ทุกครั้งจริงๆเราจะไม่ใช้ลมขนาดนั้นหรอกแต่ว่าร่างกายมันจะตอบรับ กับลมเฮือกสุดท้ายเนี่ยมันจะเกิดการสูดลม ได้เยอะ ในเวลาที่สั้นมากอันนี้มันสำคัญตอนที่เราขึ้นคอนเสิร์ตเราไม่รู้ว่าบางทีพอถึงเวลาแล้วอ่ะเราอาจจะคุมน้ำหนักของการเล่นการร้องอ่ะได้ไม่ได้เขาเรียกอะไรได้ไม่เหมือนตอนซ้อมบางทีมันทะลักหรือว่ามันขาดมันเกินอะไรเงี้ยคือใช้ลมเหล่านี้ช่วย นะครับอยากให้ร่างกายมันตอบสนองการสูดลมหายใจได้เร็วเร็วขึ้นเนาะเอาให้หมดจดจริงๆนะครูดูออกนะว่าใครหมดไม่หมดอ่ะ นะโอเค 1 2 3สูดเก็บกันไว้1 2 3ไป เอาให้หมดนะลูก คั้นเหมือนน้ำส้มเลยนะ เอาให้หยดสุดท้ายเลยนะ เอาให้หยดสุดท้ายใครที่ปากเป่าแล้วมันหยุดสั่นทำเป็น humming ต่อไปเลยนะ ต่อไปเลยนะเอาให้หมดเอาให้หมดจริงๆ เอาให้หมดจริงๆนะครับใช้ให้มันหมด แล้วสังเกตลมที่เราเฮือกเข้ามานะ โอเค โอเค สังเกตลมสุดท้ายนะครับที่เราสูดลมเข้ามามันจะใช้เสี้ยววินาทีในการหายใจสั้นมาก อันนี้เราจำไว้เลยนะครับพอถึงเวลาที่เราจะต้องลักหายใจ นักร้องทุกคนเราขโมยกันได้อยู่แล้วบนเวทีตอนที่เราร้องอยู่หรือว่าเขาร้องอยู่ทำไมเขายิ้มบ่อยจัง เพราะว่าลมมันออกทางปากแล้วมันก็ดูดเข้าทันทีใครว่ายน้ำไม่เป็นบ้าง ครูก็ว่ายไม่เป็น <laughs> ว่ายไม่เป็น แต่วิธีการเหมือนกันลูกเป่าลมออกเป่าลมออกทางปากแล้วก็พอลมหมดแล้วมันจะดูดเข้าทันที โอเคนะขออีกทีนึงนะครับทีนี้ จับเป็นจังหวะนะครับ พอครูบอกหยุดปุ๊บนับ1 2 3ในใจแล้วสูดลมเข้าทางปากเองนะแล้วต่อเลยทำทั้งหมด5เซตต่อเนื่อง5เซตนะ1 2 3สูดเก็บ1 2 3ไป ไปเรื่อยๆนะพอครูบอกว่า1 2 3หยุดปุ๊บ นับ1 2 3ในใจแล้วเข้าต่อเลยนะครับ1 2 3หยุด1 2 3สูดไปเลยต่อไปเลยครับต่อไปเลย เต็มที่นะลูก สังเกตหน้าท้องตัวเองโซ่ลูกให้มันเกร็งจริงให้มันบีบมาอีก1 2 3หยุด1 2 3ไป ต่อเลยครับเร็วเอาให้เหนื่อย เอาให้เหนื่อยนะ เอาอีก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 มันจะนานกว่าเดิมนะเที่ยวที่3 1 2 3หยุด1 2 3ไป4แล้วใช่ไหม สู้ๆครับ1 2 3หยุด1 2 3ไป เอาให้เยอะลูกให้เยอะเยอะ ทีนี้เอาให้หมดจดของตัวเองเลยนะ คั้นออกมาให้หมด คั้นออกมาให้หมด ปากหยุดสั่นก็ปล่อยเป็นฮัมมา เอาให้หมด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 หมดหมดอีก โอเคหายใจธรรมดาครับ วอร์มแบบนี้ใช้ได้ทุกที่เป็น basic ที่ง่ายมากทำได้ตลอดทีนี้นะครับมีข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งพอร้องกับ band แล้วทุกอย่างมันต้องเต็ม มองเห็นไหมเอ้ย <laughs> มองเห็นไหมครูก็ตัวใหญ่ด้วยสิ <laughs> ทุกครั้งที่ร้องกับ band นะลูกมันต้องเต็มฉะนั้นครูสังเกตวิธีการร้องเราตั้งแต่เราซ้อมกับ backing track backing track เป็นดนตรีแห้งเราอาจจะปลดปล่อยพลังงานได้น้อย นะครับทีนี้ร้องกับ band มันต้องเต็มยังไงเต็มในที่นี้ไม่ใช่ว่าสุดจนแหกปากขนาดนั้นนะไหมครับไม่ใช่นะครับเต็มความ